สวัสดีครับพี่น้องผู้ที่ฮักนกเขาใหญ่สุขุสุขคนครับสำหรับมื้อนี้สิพาพี่น้องอ่ามาเฮ็ดกรงนกเขาใหญ่นะครับซึ่งอ่าผมก็เคยเฮ็ด ใส่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับบางกรงก็ยังใส่ได้จนเท่าซุมื้อนี้นะครับเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีนะครับก็ยังใส่ได้อยู่นะครับอ่าใส่ไม้ไผ่บ้านเฮานะครับใส่ไม้ไผ่บ้าน เฮาเหลาเป็นซี่เรียบร้อยประมาณสี่สิบห้าซี่นะครับแล้วก็เอา ไม้เศษไม้กลมๆเนี่ยนะครับเอามาเจาะหู แล้วก็เข้ารูปเข้ารอยไปนะครับซึ่ง ไม้ไผ่นี่เขาจะต้องตัดมาอ่าเป็นท่อนมาตากแดดไว้ซะก่อนนะครับ มาทิ้งไว้มันแห้งมันกล้ามซะก่อนจากอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดสดๆนี่เมื่อไม้ไผ่ เฮาเข้ากันไปแล้วนะครับมันแห้งแล้วมันสิเหี่ยวลงมันสิหลวมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยให้ไม้ไผ่มันอยู่โตซะก่อนนะครับ หมาดๆซะก่อนนะครับแล้วก็จังเอามา ตัดเป็นท่อนนะครับซึ่งตัวนี้ผมใส่ความยาวประมาณ ห้าสิบห้าเซนนะครับห้าสิบห้า ห้าสิบหกเซนแต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อเฮ็ดกรงแล้วเขาก็สิตัดออกอยู่นะครับมันคงสิเหลืออยู่ประมาณห้าสิบเซนนะครับประมาณห้าสิบเซนหรือบ่ถึงซ้ำนะครับ ก่อนอื่นเขาก็เลาะ เอา ตุ่มเปียกมันออกนะครับ อ่าเหลาเป็นสี่เป็นสี่นะครับเพื่ออ่า ให้มันง่ายต่อการ เอาน้ำไปใส่นะครับ กับก่อนอื่นเขาก็มาเฮ็ดเป็นซีกนะครับ ผ่าแยกเป็นซีกเป็นซีกเป็นซีกเพื่อให้มันเหลาง่ายนะครับ อ่า ก็สิเฮ็ดให้ สะดวกนะครับจริงๆเมื่อนี้ก็ใช้เวลาตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้าครูบาบิณฑบาตแล้วนะครับแบบเริ่มลงมือเฮ็ด เริ่มลงมือเหลาตอกนะครับ เหลาซี่มันนะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณจัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับเหลาสีประมาณชั่วโมงหนึ่งบ่ได้เหลาโดนนะครับมีดก็บ่ค่อยเข้า <laughs> เหลาสีอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้ว หลังจากเหลาสีแล้วนะครับเขาก็ จังเอาสีไม้ไผ่นี่นะครับจำนวนสี่สิบห้าชิ้นนี่นะครับ เอาไปร่นไฟนะครับไปร่นไฟเพื่อ ไล่ ความชื้นออกไปนะครับ อันนี้ เตรียมอุปกรณ์นะครับมันแล้วจากนั้นก็เตรียมอุปกรณ์เทหัวจุกกงด้วยบานนะครับ อันนี้เป็นเศษไม้กลมๆนะครับซึ่งผมไปได้เขาเจ้าทิ้งนะครับเขาเอาไปทิ้งร่วมงานใหม่เขาเอาไปทิ้งนะครับ ก็เลยเอามาใส่ประโยชน์ต่อนะครับได้มาตัวนี้เขาก็มาสามารถจะมาเฮ็ดจุกกงได้นะครับ บ่ต้องเฮ็ดยาวนะครับ สุดหัวมันก็ประมาณสัก สองข้อมือเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับไม้น้อยๆนี่สิได้อยู่ทั้งหมดสิบหกหูนะครับสิบหกหู สิบหกหูก็สิเข้าหูละสองนะครับ อ่าตอนนี้ก็เฮ็ดลายให้ สวยงามในจังหน่อยนะครับโดยใส่หินเจียนะครับ เจียเป็นลายเจียเป็นลาย ลายตะไคร่ตาบักลูกตาขนมเปียกปูนนะครับให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ อ่าวิธีการ ใส่เข่าไม้เนี่ยนะครับ ผมเฮ็ดสิบหกหูนะครับอ้อมไม้นี่มันได้สิบหกหูได้สิบหกรูขัดเข่าหูละสองก็ได้แค่สามสิบสอง เอาเฮ็ดจังไดจึงสิได้ทั้งหมดสี่สิบห้าสี่เอาสิเฮ็ดจังไดนะครับพี่น้องจึงค่อยเบิ่งกันแล้วกันว่าผมสิแทรกเข้าไปจังไดมันจึงจึงสิได้สี่สิบห้าสี่นะครับแต่ปกติก็กรงนกเขานี่ก็ประมาณจัก สามสิบห้าหรือสี่สิบสี่เนี่ยก็ถือว่า ใหญ่แล้วนะครับกว้างแล้วนะครับนี่เฮ็ดลวดลายให้งามเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จังเอาผ้าบากให้มันเป็นร่องเสาะร่องให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นเงาสวยงามแน่จังหน่อยครับเพิ่มเติมนะครับแต่ตัวนี้สี่สิบห้าสี่นะครับสี่สิบห้าสี่ ผมก็ต้องเฮ็ด อ่าเหล็กที่มันกว้างขึ้นขึ้นกว่าเก่าตอนนี้ก็กำลัง <laughs> บาก หัวจุกกงนะครับบากหัวจุกกงให้ดูสวยงามนะครับอ่า โดยใส่สว่านเจาะนะครับ สว่านจะแห้งกว่าสว่านอ่า มือถือนะครับสว่านมือถือมันแห้งบ่ถึงนะครับ เพราะว่าไม้ตัวนี้เป็นแกนไม้นะครับสงสัยสิเป็นไม้แดงหรือไม้ แกนไม้แดงไม้หยังพุ่นละคือครับเขาเจ้าเอามาเฮ็ดดำขวนดำขอนมันสั่นเศษเขาเจ้าทิ้งนะครับก็เลยเอามาใส่ประโยชน์ อ่ะเมื่อได้เจาะหูแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ตกแต่งเล็กน้อยนะครับสวยหัวมันจักน้อยให้มันดูสวยงามนิดนึงนะครับ เพื่อเตรียมการ ในขั้นตอนต่อไปนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะค่อย ไปเข้าสู่กระบวนการ เข้าซี่นะครับหลังจากตกแต่งยังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไป เตรียมเอาซี่ไม้ไผ่สอดเขาจนตรงรองรูนะครับ เรียบร้อยก็ดูสวยงามนะครับกระด้งเล็กเกอร์ก็สิงามขึ้นนะครับ ขัดแนวเพราะ ให้ดูเรียบเนียนนะครับ ซึ่ง วิธีการเข้ารูนะครับเขาก็ต้อง เหลาปลายมันนะครับเหลาปลายให้มันแปรลงนิดนึงนะครับเพื่อว่าเอาสองตัวมาแนบกันเอาสองสี่เนี่ยนะครับมาแนบกัน ยัดเข้าไปในหูเดียวนะครับ ยัดเข้าไปในหูหูเดียว เพื่อว่าให้มันแน่นนะครับให้มันแน่นเขาเจาะหูกับเจาะเลิกพอสมควรอยู่เลยครับ เจาะรอบๆมือจน ไหลรวมหูกันพอแล้ว <laughs> ไหลรวมเส้นหูกันพอแล้วนะครับ อ่ะก็ยัดเข้าไปนะครับยัดเข้าไปให้แน่นดันเข้าไปให้แน่นเพราะว่าไม้ไผ่เขาเขาตากแดดไปสองสองอาทิตย์กว่านะครับสองอาทิตย์กว่าตัดเป็นท่อนนี่แหละแต่ว่าว่าในพานะครับตัดเป็นท่อน ตากแดดไปสองอาทิตย์กว่าหลังจากเขาเหลาแล้วเขากลับไปร่นไฟนะครับร่นไฟเพื่อไล่ความชื้นออกไปอีกนะครับเพราะว่าถ้าไม้บ่ไม้บ่แห้งนะครับเขาไปเฮ็ดกรงเลยนะครับมันเหี่ยวเวลาเขาเสียบเขา รูของสีนะครับมันเหี่ยวแล้วมันก็หลวมนะครับมันหลุดเหมือนกันนะครับ ก็ขี่ไปตามบนรางนะครับบนรางบนรางเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับโดยหยอดกาวห่อนนะครับหยอดกาวห่อนให้มันแน่นนะครับ ให้มันอยู่โตแล้วก็จะคอยเสียบสี่ต่อๆไปนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ใส่เชือกไนลอนเขียวเฮาเนี่ยครับ เชือกไนลอนเขียวเฮาประมาณจัก เบอร์เก้า ทักแยกเป็นสี่เป็นสี่เป็นสี่ครับดึงให้แน่นเข้าให้ชิดครับอ่า หัวจุกกงเลยนะครับ ทักเป็นทุกสี่ทุกสี่อ้อมไปเรื่อยๆนะครับ ทักอ่าสี่ละสองเทือนะครับ ก็ แค่เฮ็ดเป็นคล้ายๆ ผูกธรรมดาเนี่ยครับ ก็สลับผูกดึงผูกดึงผูกดึงเข้ามาธรรมดาเนี่ยนะครับ ดึงเข้ามาสี่ละสองเทือสองเทือสองเทือไปเรื่อยๆนะครับ จนอ้อมนะครับนะครับเมื่อได้สามรอบแล้วนะครับเขาก็เริ่มเอา สี่สี่ไม้ไผ่นะครับเอามาแซมตรงที่ตรงไหนที่มันรู้สึกว่ามันห่างนะครับนะครับสอดเข้าในช่องแล้วก็ ผูกเชือก เอาเชือกเข้านี่ผูกมัดใส่กระมูเลยนะครับ ผูกเชือกมัดใส่กระมูแล้วก็ เอาเชือกผูกแยกไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับมองได้มันเขามองเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเวลาเขากดกรงลงไปแล้วนะครับมันอาจจะห่างนะครับ เขาก็ใส่วิธีการนี้นะครับ ก็คือว่าเฮ็ดจังไดอันเจาะสิบหกหู มันได้สามสิบสองสี่นะครับเฮ็ดจังไดผมยังได้เฮ็ดได้สี่สิบห้าสี่ก็แบบนี้แหละครับเคล็ดลับก็คือเขาเอามาเติมตอนนี้นะครับตอนที่เขาเบิ่งแล้วรู้สึกว่ามันตรงไหนมันห่าง มัดแนบใส่กันไปเรื่อยแบบนี้นะครับมันก็สิเฮ็ดให้จีกรงเขาเพิ่มขึ้นแล้วก็ เวลาเขาขึ้นรูปนะครับขึ้นรูปมันก็สิบ่ห่างนะครับถ้าเขาขึ้นรูปแล้วมาเสริมใหม่เนี่ยมันจะบ่มันจะบ่ได้มัดหัวจุกมันตรงนี้นะครับ มันสิเขาสิบ่ได้มัดจุกมันตรงนี้นะครับเพราะว่าหลังจากเขามัดแล้วนะครับขึ้นรูปขึ้นร่างขึ้นกรงแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับยามที่เขาไปใส่นะครับเขาต้องหยอดกาวอีกทีนึงนะครับหยอดกาวตรงเชือกนะครับตรงเชือกตรงจุกเนี่ยให้แน่นอีกทีนึงนะครับสักพัก เขาจึงเอาไป พ่นแลกเกอร์ถ้าถ้าสีเคลือบพ่นแลกเกอร์นะครับเพื่อบ่ให้แมลง หรือพวกมอดพวกอันนี้ต่างๆมาเจาะมันนะครับ ส่วนลวดตัวนี้นะครับเป็นลวดเหล็กก่อสร้างธรรมดานะครับลวดก่อสร้าง <coughs> เส้นหนึ่งกับยาวสามเมตรนะครับลวดที่แข็งในจังน้อยนี่แหละนะครับเส้นยาวสามเมตรกรงหนึ่งเขาก็ใส่สองเส้นนะครับสองเส้น คดแรกนะครับเขาใส่ทั้งหมดอยู่สี่คดนะครับ คดคดแรกก็คือคดตรงหัวมันเนี่ยนะครับ ถ้ากรงเล็กนะครับถ้ากรงเล็กอ่าเอาประมาณจักห้าสิบเส้นนะครับตัดยาวห้าสิบเส้น ตัวนี้กรงใหญ่ ตัด <coughs> เจ็ดเจ็ดสิบห้าเส้นนะครับตัดเจ็ดสิบห้าเส้นตัวนี้เป็น เป็นวงกลมเป็นคดเล็กคดแรกที่เขาผูกอ้อมหัวจุกนะครับตัวที่สองก็เอาให้ยาวขึ้นมาอีกนะครับเป็น ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร อ่าก็ใส่เก้าอี้นั่งนี่แหละครับเป็นตัวคดมันนะครับแต่เขาใส่ตัวอื่นคดมันหูสึกมันสิบ่เนียนนะครับมัน ความกลมความโค้งมันสิบ่งามวงกลมแบบสวยงามนะครับเวลาเชื่อมแล้วก็เขาบ่ได้แต่งเติมหยังมากมายนะครับ ก็เอาไปเชื่อม ตัวที่หนึ่งยาวเจ็ดสิบห้าเส้นนะครับขดลวดขดแรกติดจุกกรงนะครับ ตัวที่สองถัดมานะครับยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ส่วนตัวที่สามที่สี่ นะครับตัวกลางกรงกับตัว ขอบสุดนะครับก็หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยก็ใส่ลวดแค่สองเส้นนะครับใส่ใส่ลวดที่สี่วงนะครับเชื่อมลวดที่สี่วงเพื่อ ว่าสิเอาไปเฮ็ด โค้งสร้างของกรงนะครับเพราะว่า เดิมที่นั่น ขาเขาใส่คดใหม่นะครับคดใหม่เจาะรูมันก็ดูสวยงามอยู่นะครับดูสวยงามอยู่แต่ว่าเฮ็ดยากพร้อม <laughs> ผู้ใดที่คดใหม่บ่เป็นก็ฮักนะครับเฮ็ดเบิ้ลมือก็บ่แล้วนะครับนี่นะครับหลังจากนั้นเขาก็ เอามามัดใส่ รอบ นี่ซะกันนะครับรอบจุกนี่นะครับ อ่าซึ่ง รอบนี่ก็กลมกลมวงกลมนี่ก็เส้นรอบวงก็คือเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร แล้วก็เอาเชือกนะครับ เชือกมัดทักใส่นะครับ ก็คล้ายๆคือสานแหนี่แหละครับคล้ายๆคือสานแหตักทีเดียวนะครับตักผูกตักมัดตักผูกตักมัดไปเรื่อยๆนะครับจน อ้อมนะครับ จนแน่นนะครับ ผูกไปเรื่อยๆผูกไปเรื่อยๆนะครับดึงให้แน่นโดยใส่ในมือเฮานี่นะครับ แล้วก็ใส่สายตาเฮานี่แล้วก็จัด ผูกล็อกผูกล็อกผูกล็อก ว่างช่วงระยะห่างให้พอดีพอดีไปเรื่อยนะครับผมใส่ในมือเฮาสอดนะครับสอดแล้วก็ล็อกแล้วก็ดึงนะครับ นกคึกครับ นกก็ได้ ตัวนี้คือได้เฮ็ดกรงนกอีกนะครับพอดีผมสิเฮ็ดกรงใส่ นกเขาขาวนะครับใส่นกเขาขาวตัวแรกเลยอยากพิถีพิถันดูแลมันเป็นพิเศษ <laughs> เลยสิเฮ็ดกรงใหม่ใหญ่ๆให้เพิ่นอยู่บ่ให้ หางเพิ่นหักน่ะนะคันกรงน้อยหลายเพิ่นอวยหน้าอวยหลังหางเพิ่นสิหักเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องได้เฮ็ดกรงใหม่ ก็บ่ได้เฮ็ดด่วนเลยนะครับผมเฮ็ด กรงประมาณปี อ่า สี่สิบกว่าๆก็มาเฮ็ดประมาณอีกบาง มาเริ่มเล่นนกใหม่บางใดหั่นนะครับบางปีหก หนึ่งหกสองมานี่นะครับ หกสองหกสามมานี่ครับมาเฮ็ดเพิ่มอีกประมาณนี้ มายี่สิบสามสิบกรงนะครับแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปใส่ยังไว้เฮ็ดเล่นไปซื่อนะครับ บ่คือพ้อนะครับแต่ช่วงนั้นก็บ่ทันได้ อ่าเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube อิหยังนะครับแต่เจ้าของเฮ็ดขึ้นเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดไปนะครับก็ได้กรงงามหลายตัวอยู่นะครับ มื้อนี้ก็ลองมาทบทวนอีกทีนึงนะครับมันสิออกมาได้รูปแบบใดกรงสิเป็น ตุ่มเป็นทรง งามบ่หรือสิเป็นแบบ มาเละเปเปไปทั่วก็จะมาเบิ่งกันนะครับอ่าตัดเชือกระยะสั้นๆพอประมาณนะครับมัดล็อกนะครับ มัดล็อกให้แน่นเลยนะครับเขาจัดระเบียบอีกทีนึงนะครับหลังจากเขาสานอ้อมแล้วนะครับ เอามาจัดระเบียบอีกทีนึง ล็อกให้แน่นเลยนะครับมัดล็อกให้แน่นบ่ให้มันสูดหน้าสูดหลังนะครับเพื่อหลังจากนั้นเขาสิได้หยอดกาวนะครับการเหลาสีมันนะครับ ถ้าเขาเหลา แข็งหรืออ่อนแตกต่างกันหลายๆนะครับ เวลาเขาไปร่วมกันแล้วก็สิเฮ็ด อ่าให้เวลาเขากดเป็นทรงตุ่มนะครับ มันก็สิ เบ้นะครับสิเสียทรงพุทธทีปนะครับหลังจากนั้นแล้วก็เอาไป แช่ลงน้ำนะครับแช่ลงน้ำเพื่อให้เขาไม้ไผ่อมความชื้นนะครับ อมความชื้นเวลาเขากดไม้ไผ่มันสิบ่หักนะครับแช่น้ำประมาณจักสามนาทีห้านาทีก็พอนะครับ เพราะว่าเวลาเขาไปกดลงปากโอ่งนะครับผมใส่ปากโอ่งนะครับใส่ปากโอ่งซอย ปากโอ่งตัวนี้เขาเอิ้นเอิ้นโอ่งหกปิบนะครับ โอ่งหกปิบ โอ่งหกปิบนี่สิใส่กรณี มัดอ่าท่อนแรกนะครับ มัดอ่ากรงที่สองนะครับกรงที่สองกรงแรกเขามัดโดยที่บ่ได้ใส่มากดนะครับ ใส่กรงเล็กกรงที่สองนะครับโครงกรงกรงที่สองใส่กรงสองกดลงไปนะครับกดลงไปในปากโอ่งเนี่ยนะครับนี่นะครับแล้วก็เอา เหล็ก เข้าไปด้านในนะครับเข้าไปด้านในทั้งสี่นะครับ เข้าไปด้านในสี่นะครับ มัดเพื่อให้มันเป็นทรงซะก่อนนะครับมัดคล้ายๆสานเนี่ยนะครับจะบ่ต้องล็อกแน่นนะครับตัวนี้บ่ต้องล็อกแน่นดึงเพราะตึงๆมือเพราะเพราะให้สี่มันหลุดมาหากันเท่านั้นก็พอนะครับเพราะว่าเขาจะมีการ จัดระเบียบตูดขึ้นไปอีกขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้คือ โอ่งแรกนะครับโอ่งแรกอ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับเขาก็ต้องมาลองจัดทิศทางลองเบิ่งนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็เอามาอีกโอ่งใบหนึ่งได้บัด เขามาใส่โอ่งอีกใบหนึ่งนะครับก็เอิ้นโอ่งแปดเนี่ยครับโอ่งแปดนี่โอ่งหกหนึ่งหันโอ่งหก คือขนาดหก หกปีบหกปีบนะครับเต็ม โอ่งแปดเนี่ยขนาดแปดปีบเต็มนะครับปากมันสิกว้างขึ้นกว่าเก่านะครับตัวนี้ใส่อ่า กรงลวดกรงที่สามที่สี่นะครับ ส่วนโอ่งหกปีบเนี่ยเขาใส่ มัดกรงลวดกรงที่สองนะครับซึ่งมันความกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับว่าความยาวของ เส้นรอบวงของกรงนั่นหนึ่งร้อยยี่สิบเซน แต่ว่า กรงที่ที่สามกรงเล็กที่สามที่สี่เนี่ยนะครับความยาวของเส้นรอบวงมันหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับ ถึงมันใหญ่กว่า เขาก็ต้องเอามาใส่ปากโอ่งปากโอ่งขนาดแปดปีบนะครับก็เป็นโอ่งแปด โอ่งแปดปีบโอ่งมังกรแปดปีบนะครับเอามาใส่ เอามาวัดระดับไปที่แรกเขาก็มัดอ้อมๆข้างซะก่อนเป็นสี่ทิศซะก่อนครับ จัดระดับ เป็นสี่ทิศซะก่อนแล้วก็จังเอามาวางลงปากโอ่งโดยใส่ลวด เหล็กลวดตรงๆนะครับสอดขวางไว้ นะครับบ่ให้อ่ากรงเล็กกรงวงกลมเขานี่หลุดลงไปในโอ่งนะครับเขาก็สิได้มัดง่ายขึ้นนะครับ ก็สังเกตเห็นว่าผมสิใส่ลวดคัดไว้นะครับใส่ลวดคัดไว้เป็นกากบาทคัดไว้บ่ให้ อ่า ลวดกรงวงกลมเนี่ยมันหลุดลงไปนะครับแล้วก็มาจัดรูปทรงว่าอันสิไปทางใดนะครับ จัดรูปทรงให้ได้ที่ได้ทางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจึงค่อยหยอดกาวนะครับหยอดกาวให้นั่น อาจจะเบี้ยวแน่เล็กน้อยนะครับ ได้ระดับแล้วก็ตัดออกนะครับ ไปแล้วก็ถือว่าโอเคครับอาจจะว่า ตรงไปไหนนะครับ <laughs> ไม่ได้เฮ็ดโดน <coughs> ไม่ได้เฮ็ดหลายปีมันก็เลยเพี้ยนๆนิดนึงนะครับแต่ก็ออกมาดูสวยงามกว้างดีอยู่ครับ โอ้ย นกก็ได้ เพี้ยนหางดีๆนี่โอ้ยเอามาใส่กรงกวางแบบนี้แหละครับ รับรองว่าสุดยอดเลย อ่ะโอเคครับหลังจากนั้นก็หยอดกาวด้วยครับ หยอดกาวรัดไว้เลยเพราะว่ากันเอาไปหยอดกาวตอนนี้นะครับ เวลาเขาไปจัดกรงสีอื่นมันสิรุดมันสิดึงออกจากกันเลยนะครับมันสิลุยออกจากกันเลย หลังจากนั้นก็ เอาลวดนะครับพอดีผมมีลวดสปริงนะครับลวดสปริงมามัดอ้อมอีกทีหนึ่ง เนื้อเนื้อขอบของลวดสุดนะครับหรือเขาเอา ลวดธรรมดาเนี่ยก็ได้ครับลวดมัดเล็กหนึ่งนะครับ ลวดดำลวดยังก็ได้นะครับมา อ้อมอีกอ้อมหนึ่งนะครับใส่ทั้งนอกนะครับอ้อมไปทั้งนอกแล้วก็ ผูกเชือก รัดอีก คอหนึ่งนะครับตอนนี้เขาเปื่อว่าเขาไว้ทว่างค้อนนะครับไว้ทว่างค้อน แต่เขาบ่เฮ็ดตรงนี้ไป การว่างค้อน อ่าให้นกยืนนี่มันก็สิ บ่มีนะครับแล้วก็เฮ็ดยากนะครับเฮ็ดยาก ครับการระยะเอาพอสมควรนะครับผู้ใดมักสูงมักต่ำส่ำใดนะครับกันกรงที่สูงแน่เขาก็เอาที่สูงแน่นะครับกรงที่ต่ำแน่เขาก็เอาที่ต่ำๆลงมานะครับตามความเหมาะสม มัดใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็หยอดกาวนะครับ ใส่ค้อนใส่หยังให้มันเรียบร้อยนะครับแบบนี้ ออกมารูปร่างสวยงามพอสมควรอยู่นะครับตัวนี้ เดี๋ยว อ่า เฮ็ดประตูมันนะครับสิเฮ็ดประตูมันได้บัดหลังจากเขาเฮ็ดค้อนเฮ็ดอย่างต่างๆใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ็ดประตูมันใส่ นะครับตรงนี้ก็ พ่นแลกเกอร์ครับพ่นแลกเกอร์อืม แลกเกอร์ก็หาซื้อน้ำกระป๋องละสี่สิบห้าบาทครับอืม หาซื้อน้ำร้านวัสดุก่อสร้าง พ่นเคลือบแลกเกอร์ให้ดูมันเงานะครับ เวลา แมลงมามันก็ คิ้วว่าเขามาไก่แล้วครับพวกมอดพวกยังไม่ได้กินมันก็ว่าเขามาไก่แล้วนะครับจะเห็นให้กรงเขาใส่ได้โดนนะ อ่าตอนนี้ก็ สามารถใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้เรียบร้อยแล้วขังนกนะครับ ที่แรกว่าสิขังนกขาวก็เลยเอาพอนกนะครับ พอเพิ่นเอาออกมาให้เพิ่นพักผ่อนสักก่อนซะเพิ่น อ่าขยายพันธุ์มาสองปีแล้วนะครับเพราะท่านได้แยกออกจากกรงรวมนะครับ รู้สึกจอยแห้งก็เลยเอามาขังนะครับเอามาขังแยกกรงไว้สักก่อนซะเดี๋ยวนกขาวยังสิเฮ็ดกรงไม้ใส่อีกทีนึงครับขอบคุณที่รับชมครับ